2 ราคาก็คือ 699 กับ 799 บาท ถ้า 799 บาทจะมีเมนูนี้เพิ่มมา แล้วก็จะมีพวกกุ้งเพิ่มมา นั่งอยู่ข้างหน้านี่เหงื่อซกตลอดแอร์ก็เย็นดีนะ คุณผู้ชมครับ ดูสิ เรากินจนเกือบจะหมดแล้ว มีอยู่อย่างหนึ่งหยิบไปเรื่อยๆก็ยังไม่หมดอย่างกับโอ่งมหัศจรรย์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมแพะแทะโฟมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Seiniku-ten ถ้าเกิดว่าคุณลอง search ดูนะ Google หรือใน Facebook ถ้าบอกบุฟเฟ่เนื้อย่างที่ดีที่สุดจะมีร้านนี้อยู่ มีทั้งหมด 2 ราคา 699 กับ 799 บวกไม่รวม VAT อุตส่าห์เดินทางมาทั้งทีอย่างนี้แล้ว แน่นอนเดี๋ยวเรากินชุด 799 เลยแล้วนี่บรรยากาศดูโหอย่างกับอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยหิวมากเลย เราไปกินข้างในกันดีกว่าไปกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงในร้านแล้วนะครับสำหรับร้าน Seiniku-ten เป็นร้านหนึ่งที่อยู่ที่เอกมัย ถ้าคุณ search ว่าร้านเนื้อย่างดีๆ บุฟเฟ่ดีๆ บอกได้เลยว่าคุณต้องเจอร้านนี้เป็นร้านหนึ่งในตัวเลือกแน่นอน และแน่นอนในการฉลอง 1,000 subscribe ของเราเราก็ต้องมากินเนื้อ เราจะไปกินอาหารทะเลตามใจไอ้หมวยไม่ได้ วันนี้เรามากินเนื้อแน่นอน วันนี้พามากินเนื้อกันแบบจุกๆ เนื้อดีๆทั้งนั้นเลย เนื้อมีทั้งเนื้อคิคิรุ เนื้อมิโซะ เนื้อฮารามิ เนื้อสัน เนื้อสันนิวซีแลนด์ เนื้อสันพิเศษ แล้วก็ลิ้นวัว เราสั่งมาทุกอย่างเลย แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกหมูทั่วๆไป เรามาลองดูก่อนว่าไหนอร่อย แล้วเราค่อยสั่งเพิ่ม อย่างแรกเนื้อคิคิรุ สำหรับที่เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 ราคาก็คือ 699 กับ 799 บาท ถ้า 799 บาทจะมีเมนูนี้เพิ่มมา แล้วก็จะมีพวกกุ้งเพิ่มมา เราต้องมาดูกันว่าเนื้อที่ใครๆก็บอกว่าสักครั้งหนึ่งต้องมาโดน ถ้าคนชอบเนื้อย่างไม่ควรพลาด ระหว่างรอขอลองชิมอาหารญี่ปุ่นเขาก่อน นี่อาหารญี่ปุ่นเขาเอาวาซาบิป้ายไปหน่อยหนึ่งคนละคำกับหมวยขอลองลิ้นก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะ ลิ้นนี่เด้งดีกรุบๆกลิ่นเนื้อค่อนข้างที่จะชัด สำหรับคนที่มาที่ร้าน Seiniku-ten วิธีการมาก็ไม่ยากเส้นเอกมัยมันจะมีบิ๊กซีอยู่อันเดียวเลยครับเลยบิ๊กซีมาเลี้ยวเข้าซอยข้างๆบิ๊กซีก็จะเป็นร้านอยู่เกือบสุดซอยเป็นเหมือนเป็นบ้านญี่ปุ่นถัดตกแรงร้านนี่ค่อนข้างสไตล์บ้านญี่ปุ่นจ๋าเลยบรรยากาศดีมาก หอยเชลล์อร่อย ใครรู้ว่าเนื้อญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกได้นะ ว่าไอ้เนื้อฮารามิกับไอ้โจคารุบิเนี่ยมันต่างกันยังไงเข้าใจว่าโจคารุบินี่เป็นร่องซี่โครงติดมันแต่ว่าไอ้ฮารามิเป็นมันจะมันเยอะกว่า เราก็เหมือนเดิมเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนเตาให้บ่อยมากเปลี่ยนตะแกรงให้บ่อยมากไม่ต้องกลัวว่าไม่ร้อนนั่งอยู่ข้างหน้านี่เหงื่อซกตลอดแอร์ก็เย็นดีนะแต่ว่าเตาร้อนตลอดอะ เดี๋ยวลองมากินเนื้อฮารามิดูกัน ว่าเป็นยังไง นุ่ม และอย่างหนึ่งเลยที่มาที่นี่นะเราไม่ต้องห่วงเลยนะคือเรื่องเตาไม่ร้อน คือเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาดูแลเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาดูให้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาดูให้หน้าที่เราคือย่างให้ทันก็พอ ต้องบอกว่าเนื้อร้านเนี่ยคือใครที่บอกว่าสายกินเนื้อแบบว่านุ่มละลายมันไม่ได้เป็นนุ่มเนื้อที่นุ่มละลายขนาดนั้นนะ จะเป็นเนื้อที่ได้เคี้ยวอยู่แต่ว่า กลิ่นของเนื้อค่อนข้างที่จะดีมากเลย เดี๋ยวนี้ใครๆเขาชอบเป็นอย่างนี้กันนะคือมันสะดวกดีนะกับการสั่งอาหารผ่านเมนูในแอปแล้วก็กดทีเดียว สำหรับใครที่มาที่ร้านนี้นะที่ผมชอบร้านเนี้ยคือลิ้นกับเนื้อฮารามิ texture ดีมากมาโดนสองอย่างนี้ก็ฟินแล้วอะเอากุ้งแม่น้ำดูดิ ต่อไปนี่ เนื้อแกะ เนื้อแกะผมชอบเลยนอกจากลิ้นก็มีเนื้อแกะเนี่ยที่ผมชอบแนะนำกลิ่นหอมแล้วก็สัมผัสนุ่มรสชาติหมักมาหวานกำลังดี คุณผู้ชมครับ ดูสิเรากินจนเกือบจะหมดแล้ว มีอยู่อย่างหนึ่ง หยิบไปเรื่อยๆก็ยังไม่หมดอย่างกับโอ่งมหัศจรรย์ โอเค ก็เรียบร้อยสำหรับร้าน Seiniku-ten เป็นสไตล์ยากินิกุญี่ปุ่น บรรยากาศร้านก็ถือว่าผมว่าดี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 เลยอะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่คาดหวังว่าชอบแบบว่าเนื้อนุ่มละลายอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นักนะครับ ถ้าใครอยากจะตามก็ตามมาได้ตอนนี้ผมมากินที่สาขาเอกมัยซอย 6 ก็เปิดตั้งแต่เที่ยงถึง4 ทุ่มนะครับผมถ้าไงอยากให้เราไปไหน อย่าลืมตอนนี้เราเป็นช่องพันกว่า sub แล้วไม่ใช่ช่องหลักร้อยแล้ว ก็ติดตามกันต่อไปฝากติดตามกันด้วยขอบคุณทุกกำลังใจที่ ขับเคลื่อนถึงพันจนได้ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่หมื่นแล้วกันฝากกดติดตามด้วย1,000 sub ทำขนาดนี้เดี๋ยวหมื่นจะทำขนาดไหน ติดตามกันครับ ขอบคุณครับมาเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย
ไปเร็ว